คิดถึงพี่ชายปะ ว่าคิดถึงพี่ชายปะ ใครชื่อเบลลี่ยกมือขึ้น ย่ากาบม <laughs> ตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งปะ เออ ไปไหนดี ไป บอกก่อนใครชื่อเบลลี่ยกมือขึ้น ใคร โอ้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 ย คิดถึงพี่ชายปะ คิดถึงพี่ชายไหม ถึงว่าแล้วถึง ถึง ถึง ถึงไหมถึง ถึงบอกเลยพี่ชายถึง เรียกป้าแล้วป้า ป้า ป้าหายไปไหนเรียกป้าแล้วป้า เอ้ยทำอะไรล่ะ <laughs> ทะลึ่งแล้ว